สวัสดีครับเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมาทานข้าวกันครับทุกคน วันนี้ผมมีเมนู โอ้ แกงส้ม ผักคะน้านะครับใส่ปลากระป๋องนะครับ <laughs> เพิ่งเคยทำนะครับเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ ผักคะน้าก็สามารถทำแกงส้มได้นะครับ ผัก แกงผักคะน้าใส่ปลากระป๋องนะครับ อร่อยอร่อยนะครับมาทานด้วยกันครับร้อนๆเลยนะครับนี่เห็นไหม ให้ร้อนนะครับ ผลไม้แล้วก็มี พุทรานะครับพุทรา มีผักก็มีแตงกวาแตงร้านเหมือนเดิมนะครับ ของหวานก็มีขนมปังนะครับนี่ ข้าวสวยร้อนๆไม่ร้อนแล้วนะครับข้าวสวยจานใหญ่ๆนะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับทุกคนเที่ยงแล้วก็มาเติมพลังกันก่อนนะครับ มีอะไรก็ทานกันไป กินไปนะครับให้ท้องอิ่มไว้นะครับให้มีพลังเนาะ แล้วเราก็ไปสู้งานกันต่อนะครับจงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ